ไปออมจ้ะออม
คนอีกจักหน่อยเนาะเฮาเนาะ
ออมใส่บักหอย
อืมได้สี่หาตัวบัดนี้แม่น้องไผกับน้องไอ้มาพ้อกันแล้วบัดนี้แม่น้องไผคนมาแตหน้าหน่อยพุ่นออมใส่บักหอยเด้อจ้ะปู
ไปเล่นน้ำปู ทั้งหนึ่งตั้งมามันมัน
ผักหยังเนี่ย
ผักอีตู
แย่ เออ อ๋อมหอยพี่น้องโอ้ย ไงหนึ่งเด้อพี่น้องกินอ่อมหอยนำกันจ้ะอ่อมหอยแซ่บๆส้มผักจ้ะ
สวัสดีตอนเช้าเด้อมื้อนี้ หาอยู่หากิน แม่น้องไผตื่นขึ้นมาก็มาก้นปูถา ว่าสิไปอ้อมบักหอยอันขมบักหอยจูบ ว่าจะเอาปูใส่หาเทียมัน แซ่บ ถ้าเก่ามันก็แซ่บอยู่เด้
ดีจ้าแม่น้องไผ่จ้ะ ป่นปู
ได้หลายไปล่ะ
ได้แน่แล้วเด้
เจ้ เดี๋ยวข้าไปเบิ่งของแม่น้องไผได้หลายเติบไป ปูคนได้หลายเติบคนอีก
วันนี้สิไปอ้อมจ้ะอ้อม
คนอีกจักหน่อยเนาะเฮาเนาะ
อ้อมใส่บักหอย
อืมคนอีกจักหน่อย
จักหน่อยก่อน
ไป อีกจักหน่อยก่อนจังสิพ่อออมเดี๋ยว
ว่าพ่อปนก็เดี๋ยว <laughs> ไปกวนอีกจักหน่อยก่อน
<laughs> ออม เดี๋ยวแม่ตูบอัน คนซอยแม่น้องไผจะเข้ากัน ข้างนี้แม่น้องไอ้กับคน
ก้นปู
โอ้ซอยกัน
ไปแต่อ้อมจ้ะ
จังสิได้ออม อยู่
ดีจ้าแม่น้องไอจ้ะ
ลงคนละห้อง
เลาะเทียงหน้านี่แหละพี่น้อง
<laughs> แม่น้องไผพ่อ
อ้อมเทียงหน้า
พ่อห้องนั่นก็เริ่มลงลงอยู่ห้องนั่นเลย
โอ้สับสับสับ สับซ้ำโอ้
เลยคนอยู่คนละห้องก็ไปโฮมกัน
มาเทียงหน้าเลยก็ฉัน นี่
อืม
เอาเดียวก็ได้กินดอกมาแต่พ่อนะฮู้
ห้อง ห้องนี่ตัวใหญ่ตัวนี้แม่เนาะ
แมน
เฮีย
ฮู้หลายจะได้คอยหาไปเรื่อยๆหาไปเรื่อยๆ
เอา ผู้นั้นหาผู้นี้หาไปโฮมกันก็สิได้อ้อมอยู่ดอก
พอออมข้าวเดียวก็พอออมเนาะ
อืม อืม เฮียเฟี้ยงไหมมันอยู่ใต้เฟี้ยงไหม
เทียบได้เพียงละ
อืม โอ้
นี่หู้
เป็นตาอันนั่นแท้
นี่หู้หนึ่งสอง
โอ
สาม้สี่พี่น้อง
ส่วนกันมาอยู่เนาะ
สี่หู้มันสิอยู่เป็นจุ่มจังสี่แหละ
โอ้ส่วนกันมา
เมื่อนั้นไปก้นก็แม่นเอาไผ่อุ้ยสองจุ่มกับพ่อเอาจ้ะ
ว่าแต่เปิดพ่อ
แม่นมันสิอยู่เป็นจุ่มเป็นจุ่มเด้มันเป็นหมู่คือกันล่ะพี่น้อง
อะ
นี่ข้าวหมู่เดียวก็
อืม บ่บ่เลิกสำเร็จคน
ก้นไปเทีละพร้อมกัน
ดินนั่น
เทีละสามสี่หู้
ทางบ้านนั่นแม่บรรจงเพิ่นว่าคนบ่ได้มันเป็นดินเหนียว
แม่นบ้านเฮามันดินทราย
บ้านเฮาดินทรายมันคนได้อยู่ดอก
ก้นง่ายอยู่
คนข้าวเดียวก็ได้กินได้นั่นแหละผู้นั้นคนผู้นี้คน
น่ะข้าวเดียวก็หอดแล้วพี่น้อง นี่
ไปกันนะโอ้ตัวงามตัวนี้อ๋อ
นี่ ตัวพ่องามๆนี่ ตัวแม่พี่น้อง
แต่จุ่มนี่ก็ที่คันแม่นอยู่หมดก็สี่หาตัวพุ่นตัวนี้
<laughs> นี่พออยู่หมดนั่นล่ะนี่นี่คันโยงสิอยู่หมด
จุ่มเดียว
เดี๋ยวแม่น้องไอ้ก้นกัน
ตู้ก็หาคนมาแต่ห้องนั่นซอยหมู่ ได้สี่หาตัวบัดนี้แม่น้องไผกับน้องไอ้มาพ้อกันแล้วบัดนี้ แม่น้องไผคนมาแต่หน้าหน่อยพุ่น
มาพอกันอยู่
มีบ่ล่ะอันห้องนี่
อุ้ยว้าย
ฮะ
เอาไม่ยัง
กบ
ใส่ล่ะ
กบแม่ม
เอา
เสียแล้วบัดนี้พี่น้อง
ใส่ล่ะพี่น้อง
เสียแล้ว
เอา
เฮ้ยเสียอีหลี
ใส่ล่ะ เอา
เฮ้ยตัวบักไง
เอามันออกจากไส
ตายตายตาย
ไปใส่ล่ะพี่น้อง ฮะ
พี่น้องเสียแล้ว
เอา
เสียอีหลีบัดนี้พออ่ะ <laughs> กบตัวบักไง
มันกบ
บ้านต้องอยู่
พี่น้อง
แถวนี้ล่ะ
เอากบ
เฮ้ย
มันออกจากหูปูเตะ
นี่มันอันเฟียเฟียไปมันโดดออก
เอา
ตายตาย
เอา
พี่น้องเสียแล้ว
เอา
เอ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
มาหาจอยกันแหม คือว่าสิพ่อ
โอ้ยมันบ่ได้มาง่ายเด้
เฮ้ย กบอ่ะ นี่มันโดดมานี่ละตัวบักไง
เพียงหกเพียงหก มันบ่มีน้ำดอกเที่ยไป
ไปละพี่น้อง
เอาคือสิเต้นเร็วคักแท้คันว่านั่น
จัก
ฮะ
จะอย่าหัวแต่
ฮะ
น้องเย็นมาหากบเร็ว
เอิ้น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 บักนมเย็นมา
น้องเย็นมา
ขาดเลยเนี่ย
เอิ้นเอิ้นเอิ้นเขามาลัด
มามา
เขาตาดีเด้
น้องเย็นกบอยู่ใส่
เอิ้นเอิ้นเอิ้นมันมาเอิ้นกาแฟกาแฟ กาแฟกาแฟ
กาแฟมาเร็ว
กาแฟเร็ว
กาแฟมาเร็ว
เห็นบ่ หาบักลาหาช่วยกัน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
โอ
โอ้ย้
ย
เต้นไปทางไหน
น้องเอ้ย กบใหญ่ก็เต็นมานี่ล่ะ อืม หลายรอบเลยเลยเสียอีหลี
น้องเย็นหากันน่ะน้องเย็น
เอ๊ะ
พี่น้อง
ได้ล่ะ หาแต่แม่
โอ้ยพอแล้วพอแล้ว
แม่ยัง
เห็นล่ะ
อ้าว
โอ้ยมันละบ่ไปใส่
โอ้ ย
ใส่
นี่นี่นี่
หาเจอแล้วพ่อแห้ง
เอ้ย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 น้ำเย็นเห็นบ่ล่ะเอา
โอ้ยน้ำเย็นน้ำเย็น
ไปใส่อีกแล้ว
เนี่ย
อุ้ย
เฮีย
อุ้ย
ฮะ
อุ้ย
โอ้ยบักน้ำเย็น
เห็นล่ะโอ้
น้
กัน
ย
บักน้ำเย็นกะย่าน เอ้
โอ้
ยได้แล้วโอ
ยพี่น้องได้แล้ว
ำได้แล้ว
้ย
เออตัวใหญ่ด้วยล่ะ
เอ้ยกบ
เฮ้ยพ่อออมพุ่น
พอกบ
อ่ะ
หาเจอแล้วพ่อ้แห้งพี่น้อง
เอ ยมันบ่ได้ง่ายๆเด้กบอ่ะ
น้องเย็นตกใจ
น้ำเย็นก็ตกใจเพราะบักน้ำเย็น
เย็นมาตีเน่า
กนปูหมานก้บ
โอ พี่น้องกบนี่ไปเจ้าไหนเนี่ย
ตัวงามตัวล่ะ กบทองงาม
ออมใส่กันบ่ เฮ้ย
เอ้ย
ออมก็ออมตัว
<laughs>
พี่น้องก็ว่าสิได้
เอา
เที่ยวออกจากกันเนี่ย
กวนปูตัว โอ้กบมีอยู่
เอ้เอาเคี่ยวเบิ่งอีกแน่เคี่ยวเบิ่งอีกแน่
กบอันนั้นเด้นี่
ฮะ
กบอัน ถ้ามันรุ่นนี้มันโตใหญ่หลายอยู่เด้
หลายอยู่
แม่น
อ๋อ
โอ้ตัวแรกแหกมัน
เคี่ยวเบิ่งอีกแน่เด้อเคี่ยวเบิ่งอีกแน่
นี่แหละเชี่ยนี่มันสิโดดลงออกรถเฮ้ย
ว่าแต่สิบ่มีข้าวเปียงกบมันก็มีอยู่ มันหังมีห่างๆเนาะ
แม่น มันบ่ได้ดับสูญพันธุ์วันเถอะ
ห่าง
ได้เทั้งกบเทั้งปูเด้อจ้ามื้อนี้หมานแล้ว
ห่างห่าง
ติ กบบ่
บ่
จกเบิ่งแน่ล่ะ
ปูพ่อไปอ้อมแล้วล่ะเฮ้า
จกเบิ่งแน่ล่ะ
ไป
นี่ปู
จก
มันพ่ออ้อมแล้วล่ะ
อ๋อ ได้ได้มาร่วมกันเบิ่งกันน่ะ มาโฮมกันเบิ่งใส่กันน่ะ
แม่น้องไผได้มาตาหน้าหน่อย
แม่ตู้กับซอยหมูอยู่เด้อบ่ได้หลายตัว
เอาคนที่นี่แล้วพี่น้องกับกบตัวหนึ่งเนี่ย
นี่แม่น้องไผ่ นี่แม่น้องไอ้เออ
กบตัวหนึ่งเอาละเฮ้า
ไปพ่อออมแล้วล่ะ
พอออมแล้วล่ะออมใส่บักหอยใส่ผัก ไป หาเห็ดดูเห็ดกินเฮามันสวยแล้ว
เอาสิออมใส่บักหอยเด้อจากปู หอยได้มาแล้ว
ต้อยก้นก่อน
ใส่ก้น นี่บักหอยเฮา ได้ปูได้กบ กบตัวหนึ่งก็สิพ่อออมอยู่ดอกพี่น้อง <laughs> ออมใส่กัน
เฮ้ยโชคดี
ปูน้ำกบน้ำบักหอยน้ำอย่างละเล็กละน้อยออมใส่กัน
ผัก
สมผักเขามีแนวจานนั่นบ่
ปูนี่เทิงสิแกะเทิงสิตำ
ผักงามๆ
มีแนวกินอันมีป่นกินกับสมผักเนาะพี่น้องนี่
เอ้ามีอยู่เด้
เนี่ยป่นหยังล่ะ
อันไม่กี่เต้าขัวไว้พุ่น
ติ
อยู่หม้อพุ่น
อันนี้ปูดอง
เอามาพี่น้องเบิ่งในเอามาพี่น้องเบิ่งในเปียงไม่กี่เต้าเฮา
ปลูกใหม่มาเปิด พี่น้อง แมงจีเต้าอ่ะเดี๋ยวมาเบิ่งในเปียง
เออ
<laughs> พี่น้อง
ตู้ ในตู้กับเขา
มีหลายอย่างตัวมื้อนี้
ในตู้กับเขา
อืมพอดีล่ะป่นกินกับสมผัก
อ้าวมั่วบักหน้าเมาไหม
ได้มาแล้ว แมงกะเต่าเฮาพี่น้อง นี่ เอาสิป่นป่นแมงจีเต่า
แมงดาพร้อม
ใส่แมงดาโอ้ยกินกับสมผักพุ่น กระปุกบักใหญ่พี่น้อง <laughs> สมแล้วเด้นั่น ปูดองเฮาก็อีกกระปุกหนึ่ง เริ่มเปิดไหม
วัยรุ่นค่ำค่ำแต่หมู่บ้านตัว
คำหยัง
ค่ำสมผักละหวานบ่ท่านสม
โอ้ยมันเป็นแล้วสมแล้วพี่น้อง
<laughs> หาว่าบ่ท่านสมพะนะ
มันสมแล้วก็ใส่แต่อันนั่นไว้
บ่ท่านกินดอกบ่
ใส่
หอยปลา
ท่านสม
ตู้เย็น
สมแล้วนี่แล้วว่า
สมแล้วเราอยากเรามักสมสมลงก่อนแต่นี่พอดีเล่าล่ะ
อืม นั่นสิว่า นั่นสิว่ามันบ่ท่านขึ้นสีก็เลย
สมแล้ว ไปย่าง
ตำเครื่องจ้ะข่าตะไคร้หัวหอมพริกแห้ง
ขัวใส่กบเฮา ตัวหนึ่ง
คั่วกบก่อน
<laughs> ขัวกบแล้วก็ดิ
กบลงไปจ้ะ
ใส่กบใส่ปูจ้ะ ทั้งปูทั้งกบทั้งหอยเด้อจ้ะมื้อนี้อ้อมอ้อมร่วมมิตรแม่นบ่แม่น้องไผ่ <laughs> สามอ้อมสามเกลือซะไป
ออมรวมมิตร ออมสามมิตร
<laughs> ขัวกบ มันเข้าเครื่องก่อน พอกบสุกแล้ว
น้ำลงจ้ะ
เติมน้ำปูจ้ะ
อันนี้น้ำปูเด้อ
น้ำเขาตำเอามันปูแม่นบ่
อืมเทิงตำเทิงแกะ
อืม
วันนี้ใส่ข้าวคั่วจ้ะ
อ้อมใส่ข้าวคั่ว
อ่อมหอยใส่ข้าวคั่ว ใส่ข้าวคั่วญ้อน มันรวดเร็ว <laughs> พี่น้อง
มื้อนี้หิวแล้ว ธรรมดาใส่อั่น
เกลือลงไปจ้ะ
ข้าวเบียร์พู้นล่ะเนาะเรา มันสิแซ่บ
แม่น ปกติเราสิจี่ข้าวเบียร์
เราต้องจี่ใช้เวลาจักหน่อย
นี่ชูรสลงไปจ้ะ ปลาแดกพอน้อย ใส่ลงไป ช้อนน้อยๆเด้อนี่ ใส่จักสี่ช้อน ปลาจักหน่อยจ้ะ
แล้วแต่ปริมาณเราดอก
คน ปูลงไปจ้ะ ปูที่เราแกะ
เอาทั้งมันทั้งอั่นกระดองเด้อจ้ะนี่ มื้อหนึ่งตำเอามันมัน หอยมาบัดนี้
ลงจ้ะบัดนี้
ใส่ลงไป อ่อมสามอย่างจ้ะมื้อนี้ อ่อมบักหอย ใส่ปู ใส่กบจ้ะ สามอย่างเลยพี่น้องมื้อนี้ ได้กินซุอย่าง <laughs> โอ้ย สีเป็นตาแซ่บคักพี่น้อง
ผักเราลงจ้ะ
พอผักลงแล้วติบัดนี้
ผักก็สามเกลอคือกันเด้
สามเกลอคือกันมีผักหยังแหน่
ผักอีตู่ ผักหอม
ผักแค
ดอกแค นี่สามเกลอ
เออ สามเกลอ อ่อมสามเกลอซะบ่มื้อนี้พี่น้อง
อ่อมสามเกลอ
<laughs> ได้กินซุอย่าง เทิงหอย เทิงปู เทิงอั่นกบจ้ะ คนลงจักหน่อย คักเป็นหยังดอก กินอาหารบ้านเรานี่ล่ะ แซ่บค่ะ กินยามใดก็บ่เปิดบ่เบื่อพี่น้อง จะแซ่บคักพี่น้อง อ่อมหอยจ้ะ หัวเจ็ดไป
ซิม
ชิมกันน่ะ
ขัวแล้ว จนว่าผักยุบแล้ว
ผักยุบแล้วติ <laughs> มันสิจูบบ่ออกเดะคันว่า ทางพู้นประตูสิ ป่นนั่นแมงดาใส่แมงจีเต่าจ้ะ
ปลาแดกใส่อีก
กินกับส้มผักเรา ขาดปลาแดกติ
แม่น
ปลาแดกใส่คัน อืม อืม โอ้ย เป็นตาแซ่บคักพี่น้อง อ่อมสามเกลอ
มาเด้อจ้ะ
<laughs> สามเกลออีหลีพู้น ผักก็สามเกลอ โอ้ ตาแซ่บคักขนาด พอเอาเราไปเราบัดนี้ พอแล้วเดะเนาะ ปรุงตั่วบัดนี้ อืม
ตำแมงจีเต่า
ตำแมงจีเต่าใส่แมงดาจ้ะ ป่นหอมหอมกินกับอั่นส้มผักเรานี่ แซ่บคักปานหยังแหล้ว
ฟักก่อนเด้อจ้ะ มันจั่งตำแหลกง่าย
แมงดาสองตัว อื้อ
มันตำแหลกง่าย
หอมดีปานหยังแล้วบัดนี้ แหลกละติ มันแมงกีเต่าใส่แมงดาหอมไปหยังล่ะพี่น้องบัดนี้
น้ำปลาแดกลงจักหน่อยเด้อเพราะว่าบ่ได้ต้ม นี่ก็ผง แซ่บผงนัว
เอาแม่น้องไผ่เอาอันน้ำปลาเข้าไปให้นี่
เหยาะลงจักหน่อย
พี่น้อง
น้ำปลามา
กำลังเฮ็ดอยู่ดีๆน้ำปลาบ่ไปแล้ว
<laughs> น้ำปลามาหยอดจักหน่อย
ว่ามันแล้วแล้ว
หยอดจักหน่อยๆอืม
น้ำปลาลงไป
เตรียมกินแล้วเด้อทาง
เอาบัดนี้เอา เดี๋ยวคนน้ำกัน
กันน้ำจักหน่อยบึ้ยข้าวอดตัวนี่พี่น้อง
อืม
ป่นแมงกีเต่าใส่แมงดาหอมๆจ้ะ กินกับส้มผักเอา
ตำแมงกีเต่า
ตำคนๆพี่น้อง เป็นหยังแล้ว
หอมห่วยๆอยู่เด้แมงดาก็ได้
อ๋ออ่อมหอยเฮาพี่น้องโอ้ยถาดใหญ่หนึ่งอืม โอ้ เต็ม เป็นแต่แซ่บค่ะพี่น้องเอ้ย
สมผักพี่น้อง
เบิ่งกินกับส้มผักพี่น้องมา กับปุกใหญ่หนึ่งพุ่น ส้มพอดีคักเนาะมื้อนี้
มาเด้อจ้ะ
พุ่นน่ะเอ้ยพริกหน่วยมากินกับเนาะ
ผักก็ปลูกเองคั้นก็คั้นเอง
อืม อืม
เอาน้ำใส่จักหน่อย
น้ำใส่จักหน่อย
พอแล้วมักจำ
อืม อุ้ยหอมส้มผักกินกับป่นนี่เนาะ มาเด้อพี่น้องกินอ่อมหอยนำกันจ้ะอ่อมหอยแซ่บๆนี่ ส้มผักจ้ะกินกับป่นแมงกีเต่าป่นแมงใส่แมงดาจ้ะทางนี้ต้มปลา ใส่ผักจ้ะ อุ้ยแซ่บคักมาเด้อจ้ะมากินนำกัน
เออมีตัวสิจิ้มกันนะ
ซิมเบิ่งกันนะประตู ซิมส้มผักคนเดียวเพิ่นว่า คุยกับป่นน่ะ ส้มผักกาดเฮานี่แหละจ้ะ คุยกับป่นแมงดา คักขนาดแล้ว เป็นไง
แซ่บ
เด้อพี่น้อง เข้านำกันจ้ะ
มาเด้อจ้ะ อ่อมบักหอยใส่ปู ใส่ผักหอม
ป่นแมงกีเต่า
มุนแมงเกเตา <laughs> แซ่บ
ป่นแมงกีเต่ากินกับส้มผัก
ๆอาหารบ้านเฮาเด้อมื้อนี้
คักปานหยังละ
ดูดง่ายอยู่เด้อ
มื้อนี้มีแต่อาหารบ้านเฮา
สดน้ำ
ผักกระเดากำลังสิเป็นพี่น้อง <laughs>
มันเล่มบ่เป็นบ่ทันหลาย
มันเนี่ยนะจิ้มนะ
จักหน่อยก็บ่อึดกินดอกเนาะมันก็สิปรุง
มันกับป่นนี่ครับ เป็นหยัง
น้ำอ่อมก็นัวเด้เทิงน้ำปู
ทั้งน้ำปูทั้งกบ
เอาเก็บเลย
สมผักแบ่งสมผัก น้ำน้ำกันน้ำมันจะนัว เอาถ้วยใหญ่ไป
ไม่ได้ลูกโดดมากินกับส้ม ผักเนาะ ขนาดประตูกระลำก็กินเนี่ย ผมพักอดบ่ได้
มันแซ่บ
แซ่บอากาศเฮาบ่ได้ฉีดยาจ้ะ
สดน้ำก็แซ่บเด้อล่ะเนาะ สดน้ำนะ
ก็ต้องได้หาจิไม้จิ้ม สูบ สูบออกง่าย
พอดีสิ
อืม
ผักกระเดาปีนี้โหกินตามฤดูกาลทุกคนเนาะ
มาเด้อจ้ะ
มาเด้อ พ่อแอนแม่นั่นเพิ่นไปอั่นยามบ่าวแอเพิ่นว่าบ่าวแอหายไปไสบ่เห็นลงคลิปหลายมื้อ
เราอย่าไปหยัง
บ่าวแอซ่อมเรือจ้ะยากซ่อมเรืออยู่
นั่นอยู่ผู้เดียวมันสิเฮ็ดหยังแน่เนาะ
<laughs> เวียกหลาย
อยู่ใกล้กันก็ไปยามกันโลด
เจ้าไก่ไปส่องเบิ่ง
พ่อแอดเพิ่นอยู่วังสะพุง
มันเป็นห่วง
เป็นห่วงบ่าวแอหลายคนจ้ะโทรเข้ามาถามแม่น้องไผ่อีกบ่โดนดอกบ่าวแอซ่อมเรือแล้วก็สิลงน้ำคือเก่าล่ะจ้ะ
มื้อนี้ก็ได้ลงแล้วติ
สิถามเลาเบิ่งอยู่บ้านบ้านบักบกบักแข้งอยู่ใกล้เลาบ่
บ้านบักบกบักแข้งไส
อยู่
บ้านบักกอก
วังสะพุง วังสะพุง
บ้านบักกอกบักแจ้ง
ไป ไปจีบไป
บักกอ
ไปหยัง
ยามบ่เปลี่ยน
อืม
ไปนอนอยู่หั่น
บ้านตะเปียน
อืม
บ้านบักกอกบักแข้งอืม
ทีนี้เราไปอยู่ไสบัดนี้
ก็สิบ่อยู่หม้องเก่า
ขึ้นภูขึ้นหยังไปพุ่นบ่แม่นติขึ้นภูเขาไปพุ่น
บ่
อืม
มาอยู่ทั้ง
เป็นยับขึ้นไปอีกสิ
หนองบัวแดง
ใหญ่ไปเรื่อยๆไปบ้านใหม่
มันพาไปขุดเอาไปสับหน่อไม้ในภูพู้นแหม
บ้านนั้นสิแล่นลงไป ไปอยู่หลบผู้ผู้เขาอ้อมเลยไม่ล้อมเขาง้อเขาคุ้ย
มันบ่อึดเนาะไหม
สุดสุดนั่น
อยู่หุบพอดี
สุดภู
อืม
เพิ่นอยู่หุบเขา
อืม
มันจะซื้อใดบุญบ่ได้ถาม
อืมเฮ้ยพงไปตั้งที่ไต อืม
ไปนอนอยู่หันคืนหนึ่ง
ผู้ใดอยู่บ้านบักกอกบักแข้งก็คอมเมนต์มาได้เด้อจ้ะ อำเภอวังสะพุงติแม่
อืมวังสะพุง
บักกอกบักแข้งพะนะ
ซื้อบ้านเพิ่น
ถามพ่อแอดก็สิบ่
พี่น้องอันพอเราอยู่พุ่นเพิ่นย้ายบ้านไป
ที่เคยไปยามเพิ่น ไปนอนคืนอยู่เพิ่น หาหน่อไม้
อ่อมหอยแซ่บ
อืม
แซ่บสุอย่างจ้ะ ป่น
อืม
ผู้ใดมักบักหอยก็มาเด้อจ้ะมาเด้อนี่จ้า มักบักหอยจูบอ่ะ
อืม
มักบักหอยขม
มันจงนี่กินของบ้านเฮา <laughs> อืมของพื้นบ้าน
จิจ้าตัวเรา
อืม
เลยเพิ่นก็มักมักอาหารบ้านเฮามันแซ่บ
อืม
พอยังรุ่นบ่อยู่จ้ะไปธุระ แซ่บค่ะแกอ้อมบักหอย ปนแมงกีเตา ขอบคุณเด้อจ้ะที่เป็นกำลังแรงใจ ขอบคุณพี่น้องแฟนคลับสุหมองสุบอนล่ะจ้ะ จ้า
คลิปนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้ล่ะพี่น้อง
สวัสดีจ้า